<laughs> โอ้รองเท้าค้างปีแทงมาธีรพลสุนานขวาไหลตามไหน ท่านทำได้ดีเลยครับแต่ที่ดีกว่าคือสอทอนิกรนะโอ้ super save ให้ VP กะทู้ครับ ครับสุรพันธ์ ไป ท่านดรสุรพันธ์ ธงชัยนุ่มนุ่น หัวหน้ากฤษหัวหน้าสมกรกระทู้ครับ VP ภูเก็ตครับท่านอย่างน้อยหน้าแล้วฮะผู้การภาค8ครับผู้การชัดครับตอนนี้ท่านผู้กำกับโอ้ดีดีเพฮะ <laughs> ธวัชชัยหนูเสนนัตเศรษฐ์สุชาติพงศ์ไปจะลุ่งจะลุ่งทุกลุกลุกลุกโอ้ยเยี่ยมครับโอ้2 ประตู หาจังหวะดู ดู ดู ไม่ลึกไปดี2-0จาก ผู้กำกับนิกรชูทอง
ก็มอบหน้าที่ให้ผมเองก็ขออภัยสักนิดหนึ่งนะครับเรื่องของรายชื่อ
ค่ะ1 2 3เดี๋ยวกล้องวิดีโอนะคะ
มีสุขภาพที่ดีมีพลานามัยสมบูรณ์และได้จัดโครงการดังกล่าวขึ้นโดยมีแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนใช้เวลาว่างให้เป็นแห่งสายการแข่งขันการแข่งขันจะเริ่มวันที่ 24 มีนาใช้สนามกีฬาหน้าว่าการอำเภอเนื่องจากสนามยังไม่มี
จัดกีฬาชาวเยาวชนเล่นอยู่ตรงนู้นนะครับ เพราะมันเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเรา เป็นคนที่ smart ในตัวของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นการเล่น ที่ นี่แหละ <laughs> บางว่าที่นี่แหละ เมื่อเช้าคงมีแค่นี้นะขอขอบคุณพวกเราอีกครั้งหนึ่งขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข
รายชื่อไม่ได้บางท่านนะต้องขออภัยไม่เหมือนแท็กซี่นะครับ <laughs> เช่น เอาละครับโยนกลับแล้วก็จ่ายออกมา ลูกนี้จะลุงจ่ายไปเอาละครับมีเวลา